โบเคนต้องเอาจริงหน่อยนะเพราะว่าถ้าแบบเล่นไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหัวเป็นรูนะน้อง
เออ
เฮ้ยไอวอลบีบตายโอ้โหเล่นโปรกูก็เพิ่งรู้นะว่าคนดังเขาเล่นโปรกันแบบเนี้ยกิริยา
เฮ้ย
reaction นะเมื่อกี้จริงๆอ่ะจริงๆพี่ก็ยิงหัวได้พี่แค่อยากรู้ว่าโบเคนมันจะตั้ง ice wall ปิดเร็วหรือเปล่าไง
จิตใจ นิ่งทำสมาธิ
โอ้โหยันแค่มาแล้วอาคิราชัน
ทำจิตใจให้สงบ
กูไป
ไอ้
โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
BIKII
X พอใจไหมครับมันอยากเล่นนะทุกคนนะโอเคครับผมวันนี้ก็บอกเลยว่านี่คือลูกศิษย์พี่เองนะครับทั้งสองคนเนี้ยก็อะไรนะก็ที่3ใช่ไหม
จับครับ
ก็ที่3อ่ะครับ
ใช่
ก็พอดีว่าวันนี้พี่แบบจะเป็นดวล1-1กับโบลเคนนะทุกคนเดี๋ยวไปดูฝีมือพี่กันดีกว่านะว่าพี่แม่งจะโคตรโหดขนาดไหนนี่ขนาดดูตัวตึงลูกน้องพี่เองใช่ไหม
นะครับลูกน้องพี่ BIKII ครับ
เอ้ยอะไรนะ
ใช่ครับลูกน้องพี่บิ๊กครับ
โอ้โหนักแข่งอย่างลูกน้องพี่อะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าโบลเคนเนี่ยเดี๋ยวจะโดนพี่เสิร์ฟไปขนาดไหนนะน้องๆนะคิดว่าพี่ไหวกับมันปะ
ได้ครับได้นะพี่น่าจะไหวครับ
คิดว่าพี่ไหวปะ
ไหวครับชิวๆอยู่แล้ว
ชิวๆอยู่ละก็มาเลยโบเคนเจอกันน้องรัก ไปดูคลิปกันเลย let's go บอกเขาดิ
โอเคลองหัวแตกนะครับเจอพี่บิ๊กยิงอะไรเงี้ย
เอ้ย
ไปดูกันเลยครับ
ถ้าเกิดพี่ใกล้จะชนะพี่ก็ปรับเป็นยิงเองอะพี่แล้วก็ยิงอากาศให้โอเคมันชนะ
อ่อนให้มันหน่อยเนาะเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะสู้พี่ได้อยู่แล้วล่ะอะไรนะโบกอะไรวะ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้โบกโบกไอ้โบกโบกโบกกระบู
อุ้ยซิมโบกหรือเปล่า
ไอ้ น้ำรักฟุตบอล
ไม่เคย1-1กับโบเคนเลยนะแต่ว่าดูจาก step ดูจากในโครงในคลิปอะไรแล้วก็ดูก็รู้แล้วแหละว่าไม่น่าจะไหวอะหมายถึงเขาเหรอ <laughs> กูนี่แหละโบเคนต้องเอาจริงหน่อยนะเพราะว่าถ้าแบบเล่นไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหัวเป็นรูนะน้อง
ใช่ใช่ เออ
อุ้ย <laughs> โอ้โห
รู้แล้ว มองรอบๆต้องปรับศูนย์ลองดูดิ
ปรับเท่าไหร่ก็ไม่ไหวหรอก
จะนุ่มมากแล้วมันยิงหัวง่าย บอกเลย
โอ้โห ดันไอวอลใส่กันด้วย โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ปรับศูนย์ว่ะ
งั้นแหละดูดิกระแทกไอวอลมาใส่พี่บีบพี่เด้งออกมาเฉย
แต่มัน เถอะพี่หนึ่งหนึ่งกับผมมาอีกรอบนะพี่
จริง
แล้วแต่กี่รอบก็ไม่หวั่นมีอะไรต้องกลัวเหรอโอมพี่มีอะไรต้องกลัวเหรอโบเคนนะ
ไม่ได้ฝึก
ไม่น่ามีนะไม่น่ามีนะจากตรงน่าจะเป็นไก่แจ้อเมซอน
จริง
เฮ้ยไอวอลบีบตายโอ้โหเล่นโปรกูก็เพิ่งรู้นะว่าคน
เฮ้ย
เออ
ดังเขาเล่นโปรกันแบบเนี้ย
ใครคิดราชันแม่งแรง
กลัวแล้วอะคิด
ฮาคิราชันอีกแล้วขอดูหมัดยางยืดหน่อยมีป่ะตอนเนี้ย
เกิน ผิดพลาด โอ้ยอ่ะ ไม่มี
นี่ไงหมัดยางยืดตึงนืด
โกงโกงโน
โอ
ตายเอาดิ
้โกงทุกอย่างเลยตายแล้ว คนดังเขาเล่นกันแบบนี้นี่เอง
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไงกูว่าแล้วยืนหน่อยไม่ได้เลย
วอร์ม
<coughs> เกมแรกก็เอาไอวอลกระแทกหน้าเกม2ก็ฮาคิเกม3ก็ยิงคนกูก็อ้างเก่งเนาะเอ้า
เก๊กเหมือนพี่สวน
<laughs> เข้าตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยถ้าโดนนะ
เฮ้ยโทษนะไม่มีอะไรนะ
ถ้าโดนนะถ้าโดนนะจะเฉียด
เราก็แค่พีไฟเฉยๆอุ้ย
<laughs>
มันยิงยากเกินอ้าวเกิน
Sorry I am จักรจี้หัวใจมันก็ธรรมดาเตะก้านคอไปที อุ้ย
ลากอะไรวะ
นี่ไง เป็นไง
หัวใช่ไหม
เต็มไม่เต็มหน่วยดิเห็นปะล่ะ
อะไรวะ
นี่ไง เองต้องเร็วกว่านี้เมื่อกี้เองไอวอลช้าไงพี่ดูทดสอบปฏิกิริยา reaction นะเมื่อกี้จริงๆอ่ะจริงๆพี่ก็ยิงหัวได้พี่แค่อยากรู้ว่า BROKEN มันจะตั้ง ice wall ปิดเร็วหรือเปล่าไงปฏิกิริยา reaction นะเมื่อกี้จริงๆอ่ะจริงๆพี่ก็ยิงหัวได้พี่แค่อยากรู้ว่า BROKEN มันจะตั้ง ice wall ปิดเร็วหรือเปล่าไงสรุปคือช้าไปนะถ้าเร็วกว่านี้พี่ก็จะยิงไม่โดนถูกป่ะ
จริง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 
นี่พี่สอนวิชาให้เลยนะ
ได้พี่งั้นพี่ซ้อมกับผมเรื่อยๆเลยผมอยากฝึก
โอ้โห เมื่อกี้
ให้ตัวเอง
มึงไม่ให้คนอื่นเขาเล่นด้วยหรือไงวะ
พี่โอม พี่โอมอยู่ปะเนี่ย
ครับพี่
ดูดิ ล่างไม่ขึ้นเลย
ว่าไงพี่อาม รอพี่อามอยู่เนี่ย
มาแล้วพี่มาแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมมานะผมออกซื้อน้ำก่อนนะ
โทษที
ขนาดพี่บิ๊กยังยิงหัวผมอะพี่ฟุกดูไอพี่โอมดูดิ
โทษทีนะน้องรัก เฮ้ย
เอานี่มึงดูถูกพี่บิ๊กเหรอ
เรียกเฮ้ย
นี่มึงดูถูกนะมึงดูถูกเหรอ
โอ้โห ใช่สิพี่มันก็ใช้เส้นเข้านี่
เฮ้ยดูถูกดิ
perfect shot อะฝีมือพี่มันก็ไม่ได้มีหรอกพอดี
ใช่ เกินไปแล้วเปล่า
เกินไปนะเกินไปนะ
พี่จ่ายตังค์ไปอะ
ไม่ใช่
16 ล้านอะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเว็บ 234 เกมนะครับตอนนี้ครับมีเกมใหม่เข้ามาบอกเลยว่าเล่นโคตรง่ายได้ตังค์จริงด้วยก่อนอื่นเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะนี่ครับกรอกรหัสผู้ใช้นะถ้ายังไม่มีก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จครับก็เข้าสู่ระบบไปเลยกดมาที่ปุ่มเติมเงินเลยครับแล้วเลือกที่เติมเงิน True Money Wallet ครับผมและให้ทุกคนครับโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้เลยเด้อหลังจากโอนเงินเสร็จครับเอาเลขอ้างอิงมาใส่ในช่องข้างล่างด้วยนะครับ ชนิดที่จะเติมนะครับให้เลือกเป็นถุงเงินนะครับผมส่วนโปรโมชั่นไม่ต้องกดรับนะครับเติมเงินได้เลยโอเคครับตอนนี้เงินพี่เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอยู่ 98 บาทนะทุกคนนะในถุงเงินตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ครับไอคอนรูปเกมครับกดคลิกเข้าไปเลยนะทุกคนนะวันนี้พี่จะเลือกเล่นเกม Flappy Bird นะครับคือเกมนกเหลืองตรงนี้เลยกดคลิกเข้าไปโอเคครับพอกดเข้าเกมมาเนี่ยเราจะมีเหรียญให้เลือกนะครับ1บาท5บาท10บาท20บาทนะครับหมายความว่าในการที่เราบินนกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอเหรียญให้เก็บนะครับเวลาเราเก็บเหรียญ1ครั้งเงินเราจะหายไปตามจำนวนเดิมพันที่เราเลือกนะครับหมายความว่าเราต้องรีบเก็บเหรียญให้ได้ 100% ไม่เช่นนั้นเงินเราจะหมดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันพี่จะเลือกที่20บาทนะครับเริ่มตอนนี้พี่มีเครดิตอยู่274บาทนะครับเราก็จะบินไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับบินไปพอเราเก็บเหรียญแรกเงินเราจะหายไป20บาทนะครับสังเกตดีๆ เหรียญนี้ได้ 10% นะครับเหรียญสีทองนะครับปั๊บ เงินหายไป20บาทครับแต่ว่าเราได้มา 10% ครับนี่หายไปอีก20ครับ เพิ่งได้เราต้องรีบเก็บให้ครบ100นี่ครับเหรียญแดงหายไป20บาทเหมือนกันนะแต่ว่าได้มา 20% ครับ เงินลดเรื่อยๆแต่ถ้าเราตายเงินเราก็จะลดไงทุกคนแต่ถ้าเราไม่ตายครบ 100% เราจะได้กำไรนะครับมาดูกันว่าพี่จะได้กำไรไหม80แล้ว80แล้วนะอุ้ยลุ้น เล่นยากอยู่นะทุกคนฮึบพี่ต้องได้ไม่งั้นพี่ขาดทุน ฮึบได้มา260เว้ยเอาแล้วได้มา300บาทแล้วทุกคนนะฮึบฮึบต้องไปต่อพี่ต้องรอดพี่ต้องรอดพี่ต้องรอด โอ้โหโคตรลุ้นทุกคนเหรียญแดงมาอีกแล้วเหรียญแดง2เหรียญเลยครับ เหรียญแดง2เหรียญว่าไงเหรียญแดง70แล้วพี่ต้องไม่ตายเงินลดไปเยอะแล้วกำไรต้องมาฮึบโหเล่นโคตรยากเลยอ่ะน้องๆเฮ้ยเกือบ เฮ้ย มาโอ้โหมาอีก200ตั้งเป้า500พอตั้งเป้า500พอ หาเงินกินขนม500บาทละกันวันนี้ หาเงินเติมเกม500บาทยังไงได้หรือเปล่า เหรียญแดงมาทุกคนเหรียญแดงอ้าว เฮ้ยโคตรยากเลย โหยโคตรสนุกอ่ะทุกคนปั๊บเด้งไปเด้งไปเด้งไปอีก2เหรียญเท่านั้น BIKII อีก2เหรียญฮึบ เกือบ เฮ้ พอแล้วถ้าเราไปต่อเมื่อกี้เหรียญ1เหรียญมันก็จะหายไปทีละ20บาทนะทุกคนนะ500พี่พอใจแล้วทุกคนโอเคครับได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับโอ้โหตอนนี้เงินพี่มีอยู่571บาทแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปถอนเงินให้ดูกันเลยดีกว่าครับกดปุ่มถอนเงินครับโปรดระบุจำนวนเงิน500บาทนะครับถอนไปยังเบอร์ wallet ของพี่เองครับและกดทำรายการเลยครับนี่ครับแล้วกลับเข้ามาดูใน wallet ครับรับเงินเข้ามา500บาทโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเจ๋งนี่ครับเว็บ234เกมก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากหาเงินไปเติมเกมครับโคตรดีโคตรคุ้มครับอย่าลืมนะฮะไปใช้บริการกันได้ครับ234เกมลิงก์อยู่ใต้ description แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป
พี่รอบหน้าพี่แต่งตัวตึงกว่านี้ได้ไหมพี่
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว กูเป๋เลยกู ยืนร้องไห้แป๊บ
หยามเกินหยามเกิน
ไอ้สัตว์ไอ้ปลายได้
ไม่ได้ดูดิ เอามือสั่นดิ
โอ้ยเอ้าไม่ได้หรออันนี้เปิดก่อนลูกผู้ชายเปล่า เฮ้ยโอ้โห ยังไม่แยกย้ายเลย โหกูเจอคำนี้เข้าไปกูเอ๋อเลยอ่ะ
มือสั่นเลย มันลากยากจริงนะหัวเนี่ย
โอ้โห
ดูท่า
โอ้โหโทษทีนะ
ดูดิ
อย่ายืนรอสิครับ
คือไม่แต่คนคมๆจังวะ อะไรวะเนี่ยกำลังใจผมหายจากไหนพี่
กำลังจากพี่ไงจริงๆอ่ะถ้าอยากมีกำลังใจตลอดก็เปลี่ยนเป็นสายเหลืองแบบพี่เนี่ย โทษที เฮ้ย
กูกากจังวะ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ไอ้กูกากจังวะ กูใครเนี่ยกูเป็นใครเลย
กูเป็นใคร
ทำไมกูกากอย่างทำไมกูกากอย่างนี้วะ จิตใจ นิ่งทำสมาธิ
โอ้โหยันแค่มาแล้วอาคิราชัน
ใช่ ผมทำจิตใจให้สงบ
กูไป
ไอ้ แพ้ทุกคนเลย
อุ้ย ยังไม่ทันกดยิงเลยเมื่อกี้เร็วจริงอันเมื่อกี้เร็วจริง
หัวนั่นน่ะทำไมมัน
เอ็งดึงแรงมากไปพี่บอกเลย
ใช่มันดึงแรงไป ดูดิ ดูดิ
เลยได้ไงวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยอะไรวะทำไมมัน
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่กินผมจริงๆกูตายนานแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหยิงไม่ทันเลยเมื่อกี้กำลังจะลากเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้ปลายคือเอ็งดึงเบาเบากว่าตอนแรกมากๆไอ้บอกโคตรเท่
อุ้ยเฮ้ย
เนี่ย เนี่ยมันบอกแล้วว่าถ้ามันโดนตัวมันตายเลยมาดึงอย่างเงี้ยมันเถื่อนแล้วพี่
พี่สาบานเมื่อกี้พี่ damage ขึ้นแดงเต็มจอเลย
แดงเถือกพี่แต่ตายไม่ตายเกือบตายอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่หัวหลุดก่อนด้วย
โอ้โหเฮ้ยแดงแบบแดงสวนกันมาแบบพี่ตกใจเลยเอ้าทำไมกูลบกูยิงเขาไม่ใช่เหรอ
พี่ตายพี่ก็
เอง
เอ้ยจะมายิงกันเกมสุดท้ายจะมายิงกันไกลๆแบบนี้ไม่ได้มันไม่ใช่แนว ตั้งไอ้วอลอะไรของเองวะ โว้ ไม่เต้นดีกว่า เกมสุดท้ายเต้นแล้วมันดูรู้สึกแบบเหมือนแบบเหยียดหยามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ย
เออ อุ้ย
<coughs> ก็ได้ก็ถือว่าแบบพอสมน้ำสมแล้วพอฝีมือพอจะอยู่ perfect shot ได้หรือเปล่าครับพี่ปายครับฝีมือแบบเนี้ยครับคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ
ไอ้ไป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 
เดี๋ยวไฟมันกระโดดเหยียบศพพี่บิ๊กอะ
ไป
โอ้ย
ไอ้ไปไป
โอ้โหเองก็ทำเกินเอาไม่คอมเมนต์หน่อยเหรอครับมหาเทพว่าพี่ฝีมือพอได้ไหมครับ
ไป ไปเงินพี่ปิ๊กแกเข้าเลยนะให้แกเข้าเลย
ฮะอะไรวะเงินเข้าบัญชี
ก็พี่โอนมาเมื่อกี้ไงไม่ใช่เหรอพี่
อะไรวะ
อ๋อ
อะไรวะ 600โอ้นี่ค่าเข้าแคนไปไปรับเลยไป
อะไร โอ้เล่นเลยไม่นัดไม่เนิร์ดไม่มีมงไม่มีมุกเลย
เขายังงงกันอยู่เลยพี่โฮ
มันต้องประมาณว่าพี่บิ๊กเงินเข้าหรือยังพี่เงินเข้าหรือยังพี่อ๋อเข้าแล้วที่จ้างพี่แพ้ใช่ไหมเมื่อกี้
<laughs> อะไรวะ
พี่แพ้ให้ งงปะ
ไม่ใช่พี่จ้างเข้าแคน
กูเข้าอยู่แล้วไงมันเล่นได้เหรอ
เอาเหรอเอาขอโทษเอาช่างมาเถอะปล่อยผ่านไปดึงผมลงพี่อาร์มมา
โอเคครับผมก็เป็นการเล่นสนุกสนานวอร์มมือนะครับผมก็ใครถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วจะทำให้ดูใหม่อีกเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ